ให้ดูเข้ามาดู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งหิมะท่วม ตกแค่คืนเดียวเด้อนี่จ้ะ 25 เซน
Only come in morning.
เออ 25 เซนตกเมื่อคืนนี่ค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง ตกคักตกแน่
Foran garasjen i går.
เสียดายบด <laughs> โอ้ย เสียดายบด เสียดายบด อุ้ย
Ja, nå skal jeg bli bøs med dem.
วันนี้บ่หนาวค่ะ บ่หนาว แต่ว่าหิมะ หิมะอันแบบว่ามันเปียกๆ นี่ค่ะ มันหลายเนาะ ปั้น snowball snowman ได้เลยค่ะ นี่ นี่ มันโดดแนม snowball เว้นฮะ ไหนแกแอดตาไหน One, two, three, fire, fem. อุ้ย คุณน้ำมันดูทาน มันดูทาน มันดูที่ไหน โอ้ มันดูที่ไหน ฮะ มันดูที่ไหนนะ มันดูที่ไหนนะ โอ้ย ได้เดือ ให้ดูเข้ามาเดือ โอเค เล่นซ่อนแอบกับอามันดุด <laughs> หลังหิมะ
Mamma.
เออ เย็น
Jeg må tegne.
สาม สี่ ห้า ฮะ เอามาช่วยป้าป๋าก่อน ตี <laughs> เอามาเสียมไปป้าป๋า
Ja, men jeg har ikke tatt bort all snøen her ennå, så du må bare vente. Du kan gå. Du og mamma kan gå. Hæ?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อามันดูด มาจ้ะพี่น้อง กินอาหารฝรั่งค่ะ วันนี้กับเด็กน้อยจ้ะ Vill du นั่นนะ ออกุส มาสลัด också. พาสต้านิดหน่อย กินพาสต้าแต่มันยายเฮ็ดให้ แต่ว่าเราบ่กินค่ะ เรากินอาหารลาวเนาะ ทิชชู่ไหมลูก Vil du ha
Nei. Det går bra.
อืม
God.
แล้วกูเห็นไหมล่ะ ป๊าป๊าหลอกแกกด เห็นไหมล่ะ ไม่เชื่อมามา แอบตาเยอะ สวัสดีครับหรือยัง
Mat! Mat!
ครับ สวัสดีครับก่อนลูก ครับสวยๆก่อนเลย หยิบเลย เก่งใช่ไหม อันนี้ไหมครับ สลัด
ได้แล้ว
เอากดสมัครกันไหม
Bra.
หนูไม่กินผัก มันจะชอบกินผักนะลูกเนาะ
Kan man salat?
ไม่มักเหรอ
Bra. Hva er det?
อันน่ะ ปาปริก้า
Jeg vil se pepper. På den.
Det her fedt også.
Ja.
Ja, vi kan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 .
Kanskje vi lager som hosta som is, og så vi går unna, og så vi har teppe på den.
Teppe?
Ja.
Nei, vi kan ikke ha teppe.
Jo, når vi lager is sånn, sånn, slik sånn, og så vi går inne, og så vi har teppe òg på den, det er ikke så kaldt.
Nei.
Og så vi tenner litt, og så vi ser fin. Du må ete. Äta mat.
Kan du ikke det sjøl, da?
Jo, mamma skal vise deg. Ok?
Ja.
Og kanskje vi skal finne Kinderegg.
Jeg har også mat. Å ja, mamma. Å, nå er det påske.
Nei, ikke påske. Men vi kan kjøpe Kinderegg, og vi kan gjemme seg. Og så vil dere finne.
Det skal ikke være, det skal bare være attmed isen, da. Ikke langt. Men jeg trenger sånn kurv.
Mamma, vi kan gå an hus. Vi kan gå an ting inni.
อืม
Ja. Men pappa så stor. Pappa så stor. Han kan ikke flytte inn i ishuset.
Ja.
Pappa, du kan ikke flytte inn i ishuset.
Jo,
Nei,
jo.
Nei, du kan ikke
Pappa ordner bål.
Jeg er mett.
Vi kan ikke sende bål inn i ishuset.
Å, nei, ok.
ตับเขามากบ๊ายบาย
Takk for meg. Bye bye.
Bye.
อืม
Men jeg må lese ferdig.
Ja, du äter ferdig. อืม
Jeg tenker nå klør i tennene mine.
อืม เดี๋ยวพาเด็กหน่อยวันหยุดจะพาเด็กหน่อยไป Holiday House ไปเฮ็ดกิจกรรมในป่าค่ะ ตกปลาเล่นเพิ่นก็เลยแบบตื่นเต้นจักหน่อยจ้ะ ดูสิอะไรนะ หนูทำอะไรให้มาม่านะ ทำอะไรให้นะ ทำอะไรให้มาม่านะ โอ้ยคือหลุนสาดอะไรขนาดเปิดได้แท้เนาะ มาม่าทำสิ
Hva for det?
Her på meg.
ช่วยสิ
Det er min også.
โอ้ย
Men ikke helt fordi at
มาม่าก็ได้เอาไม้ตั้งกล้อง
Amen.
โอเค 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 ได้ไหมคะ
Gjør videoen, ja. Ja. Men
โอ้ย อะไรอ่ะ
Det er mitt snømann.
ฮะ
Det er snømann.
Den er bedre.
Ta-da!
ว้าว
Pappa,
เอาสิ
en snømann.
โอ้ย
Jeg visste ikke det var
Jeg lager en.
Du lager til mamma. Se her. อ๋อ มันเดิน lager til mamma.
Ja, den er tørr.
Ja. บอกคุณลุงป้าด้วยนี่อันนี้ตัวอะไรเขาเรียกว่าตัวอะไรคะ
Jeg vil ha den på veggen.
Ja นี่ Snømann อามันนึกทำให้มาม่า
Hei, hei, greddedosen.
ที่ไหนก็จะดูจ้ะ
Hei.
ที่ไหนคะ
Hei.
โอ้ คุณละลุด
Ja, så hei munnen.
ตาไอปาก
Hei munnen, hei.
ปากยะ
Og så hei øynene.
ให้คุณลุงป้าดูหน่อย ตา
Hei øynene. Og så hei hodet. Og så hei. Og pipen. Og så hei.
โอ้
De nesten blå, de
หนูทำคนเดียวเหรอลูก
Er det riktig?
ฮะหนูทำคนเดียวเหรอลูก
Og de
มีคนช่วยหนูไหม
Og vi kan ta det nå.
นายนายขอบคุณครับ
Det er lim.
ขอบคุณครับ
Lim.
โอเค
Det er lim.
ไปละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายคุณลุงป้าด้วย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ